เรื่องราวต่างๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACK ROOM channel สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวแปลกๆของสองเพื่อนซี้ ที่ได้ไปเผลอหลุดปากร้องทัก กับเสียงปริศนาที่ลอยมาตามลม ระหว่างทางขับรถกลับหอ ซึ่งทางเราขอให้ชื่อเรื่องว่า เสียงปริศนาจากโค้งมรณะ เรื่องราวทั้งหมดก็มีอยู่ว่า พ่อกับแม่ของผมเป็นคนจังหวัดราชบุรี และได้ย้ายรกรากมาทำงานอยู่ในเมืองหลวง เราก็เลยได้ใช้ชีวิต เติบโต และเรียนหนังสืออยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมาตั้งแต่เกิด เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นปวชหนึ่ง สาขาวิจิตรศิลป์ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ระแวกปากคลองตลาด ในช่วงนั้นผมเป็นเด็กดื้อเงียบ กลับบ้านดึกจนถึงสว่าง แต่เวลาไปไหนเราจะขออนุญาตพ่อแม่ตลอด แต่พ่อแม่ของผมนั้น ก็ไม่ได้เต็มใจที่จะอนุญาตสักเท่าไหร่นัก ซึ่งตอนนั้นเป็นวัยกำลังอยากรู้อยากเห็น จะต้องมีปาร์ตี้สังสรรค์กินเหล้าสูบบุหรี่ แต่ไม่ได้ไปแวะเกี่ยวกับพวกยาเสพติดแต่อย่างใด ออกจะหนักไปทางเล่นกีฬาเสียด้วยซ้ำ ว่าโดยเรื่องการเรียนของผมนั้น ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนัก ยังพอจะพาตัวเองผ่านพ้นตลอดรอดฝั่งมาได้ในทุกๆปี ผมนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่สนิทมาก มากกว่าใครๆ ชื่อว่าไอ้อ้วน อ้วนมันชอบขับรถมารับผมที่หน้าบ้าน เพื่อให้ผมไปนอนเป็นเพื่อนมันที่หอ ซึ่งหอมันอยู่ห่างจากบ้านผมพอสมควร แต่มันก็ขับรถมารับผมเป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงฤดูหนาว อากาศตอนนั้นหนาวเอามากๆในเมืองกรุง ตอนเวลาราวๆประมาณสี่ทุ่ม มีเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เห็นว่าเป็นไอ้อ้วนมันโทรมา เราก็รับโทรศัพท์ตามปกติ ว่าไงมึงอ้วนมีอะไรวะ อ้วนมันก็ขอให้เราไปนอนเป็นเพื่อนมันที่หอหน่อย เราก็ตอบตกลงโอเค แล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้า เตรียมตัวเพื่อไปนอนเป็นเพื่อนมัน และเหตุผลที่อ้วนมันชอบให้ผมไปนอนเป็นเพื่อน เพราะว่าอ้วนมันมีเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน แต่เรียนกันคนละสาขา ได้มาพักในห้องเดียวกับมัน และเพื่อนคนนี้ดันชอบที่จะไปกินเหล้ากับพวกเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเพื่อนที่เรียนในสาขาเดียวกันกับเขา ซึ่งอ้วนมันไม่ได้รู้จักมักคุ้นสักเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ไปด้วยกัน อ้วนมันไม่อยากที่จะนอนคนเดียว ก็เลยขอให้ผมไปนอนอยู่เป็นเพื่อนบ่อยๆ จริงๆอ้วนมันไม่ได้กลัวผีหรืออะไรหรอกนะครับ มันแค่ไม่ชอบอยู่คนเดียวแบบเงียบๆเหงาๆก็แค่นั้น เวลาก็ล่วงเลยมาสักพัก ประมาณสี่ทุ่ม อ้วนมันก็ขับรถมารับผมที่หน้าบ้าน พอออกมาจากบ้านได้ไม่เท่าไหร่ ก็ได้จอดแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อที่จะเอาไว้กินกันในคืนนี้ จากนั้นก็มุ่งตรงไปที่หอของอ้วนในทันที แต่ทว่าในขณะขับรถอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเสียงดัง โอ้ย เป็นเสียงที่ไม่ได้ดังมาก เนื่องจากผมได้เปิดกระจกดูดบุหรี่กันอยู่ เสียงมันดังมาจากข้างทาง ซึ่งตรงนั้นเป็นโค้งพอดี และรอบๆก็เป็นตึกแถวเรียงราย ซึ่งหน้าบ้านก็ได้ปิดประตูเลื่อนลงมาหมดแล้ว เนื่องจากเวลาตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณเที่ยงคืนได้ อ้วนมันเป็นคนขับ ส่วนผมเป็นคนนั่ง ตอนแรกผมก็ได้ยินแหละ แต่ผมก็ทำเป็นนั่งเฉยๆ ทำเป็นไม่ได้ยินอะไร แล้วอยู่ๆ ไอ้อ้วนมันก็ทักขึ้นมาว่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ เมื่อกี้มึงได้ยินหรือเปล่า ผมก็เลยด่ามันไปว่า มึงจะทักทำไม มึงไม่รู้เหรอคนโบราณเขาบอกว่าเจอเสียงอะไรดังตอนกลางคืนเขาไม่ให้ทัก บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทัก อย่าทัก ผมขอบอกก่อนว่า อ้วนมันเป็นคนที่นิสัยไม่กลัวอะไร เวลาได้ยินเสียงอะไรจะต้องทักตลอด เราเตือนมันหลายครั้งหลายคราว แต่มันก็ชอบเผลอทักอยู่บ่อยๆ ขณะที่อ้วนขับรถมาทางที่กำลังจะไปหอพัก ซึ่งทางที่จะไปก็ต้องขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำ อากาศก็หนาวสุดๆ ถึงกับต้องใส่เสื้อกันหนาว อยู่ๆอ้วนมันก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย มึงได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าวะ กูได้กลิ่นมาสักพักแล้วเนี่ย ผมก็งงๆ บวกกับที่ได้ยินไม่ชัด มันพูดอะไรของมัน เพราะว่าผมเปิดกระจกอยู่ เสียงลมมันเข้ามาดังมาก ผมก็เลยถามมันไปว่า อะไรนะ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรวะ มันก็บอกว่า มึงได้กลิ่นอะไรไหมเนี่ย เหม็นๆ กูได้กลิ่นมาสักพักแล้วเนี่ย ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจที่มันพูด เพราะเสียงลมมันดัง แต่พอรอบสองที่มันพูดย้ำมาอีกครั้ง เราก็เลยตั้งใจดมกลิ่นดู ซึ่งเราเองนั้นก็ได้กลิ่นเหมือนกับมัน และอยู่ๆไอ้อ้วนก็พูดอีกว่า เอาแล้วไง มันจะมีใครตามมากับพวกเราหรือเปล่าวะเนี่ย เราได้ยินที่ไอ้อ้วนพูดก็ตกใจเป็นอย่างมาก ด่ามันไปยกใหญ่ แล้วผมก็นั่งเงียบๆ มัวแต่คิดว่ากลิ่นนั้นมันมาจากไหน แล้วเสียงที่ผมกับไอ้อ้วนได้ยินตรงหัวโค้ง มันคือเสียงอะไร แล้วมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า ซึ่งในขณะนั้นผมก็เริ่มกลัวขึ้นมาบ้างแล้วเหมือนกัน โดยก่อนจะถึงหออ้วน มันจะมีถนนช่วงหนึ่ง ซึ่งสองข้างทางเป็นดงไม้มืดสนิท มีไฟเป็นระยะห่างๆ แต่ก็จะมีรถยนต์สวนมาบ้างเป็นประปราย ซึ่งในตอนนั้นผมก็เริ่มคิดไปต่างๆนานา ใจมันวิววิว จินตนาการกันไปเรื่อยเปื่อย คิดว่าจะมีผีโผล่มานั่งบนต้นไม้หรือเปล่า หรือจะมีผีผู้หญิงผมยาวโผล่มาโบกมืออยู่ข้างทางไหม จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงที่ดังลั่น เป็นเสียงของผู้ชายร้องว่า ไปไป ผมก็ตกใจสุดขีด นั่งก้มหน้าหลับตา ไม่พูดอะไร ไอ้อ้วนมันคงได้ยินเช่นกัน ไอ้อ้วนมันเห็นผมทำหน้าเสีย อ้วนมันก็ถามเราว่า มึงเป็นไรวะ เราก็นิ่งอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไร ไอ้อ้วนมันก็เลยบอกว่า มึงใจเย็นๆ มึงใจเย็นๆ ที่ได้ยินเมื่อกี้อ่ะเป็นเสียงลุงข้างทาง เขาตะโกนไล่หมาอยู่ กูเห็นอยู่ มึงนี่ขวัญอ่อนจริงๆ พอผมได้ยินที่อ้วนบอก ผมก็หัวเราะกันยกใหญ่ คิดว่าทำไมผมถึงได้กลัวขนาดนั้น จนในที่สุดก็มาถึงหอพักของไอ้อ้วนสักที ตอนนั้นประมาณตีหนึ่งกว่าๆ ลักษณะหอเพื่อนผมไม่ได้หรูหราอะไร เป็นหอพักตึกสามชั้น ชั้นหนึ่งจะมีห้องพักประมาณหกห้อง แล้วก็จะมีลานจอดรถอยู่ตรงข้างหลังห้องพัก ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เหมาะกับนักศึกษาแบบพวกเราๆ ห้องของอ้วนจะอยู่ชั้นสอง เป็นห้องตรงกลาง ซึ่งในตอนนั้น ผมก็ได้ลืมเหตุการณ์ที่อ้วนมันทักถึงกลิ่นเหม็นตอนนั้นไปซะสนิทเลย พอไปถึงไอ้อ้วนมันก็เปิดประตูห้องเข้าไป ซึ่งตอนนั้นเพื่อนของอ้วนที่อาศัยอยู่ห้องเดียวกับมัน ไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว มันได้ลงไปกินเหล้ากับเพื่อนมัน ผมก็เดินมุ่งหน้าเอากระเป๋าโยนไว้ที่เตียงนอน เตรียมเสื้อผ้าผ้าขนหนูเพื่อที่จะไปอาบน้ำเตรียมตัวนอน ส่วนไอ้อ้วนก็เดินไปนั่งเล่นคอมที่โต๊ะ รอให้ผมอาบน้ำเสร็จ พอผมเข้าไปในห้องน้ำ ก็ถอดเสื้อผ้า เอาผ้าขนหนูและเสื้อผ้าที่ถอดไปแขวนไว้ที่ราวแขวนผ้า แล้วก็เดินไปล้างหน้าแปรงฟันที่อ่างล้างหน้า ทว่าในขณะที่ผมกำลังแปรงฟันอยู่นั้น จู่ๆก็ขนลุกไปทั้งตัว ตอนแรกก็คิดว่าอากาศมันหนาว ขนเลยลุกปกติ สักแป๊บหนึ่ง ผมก็รู้สึกเหมือนมีคนกำลังยืนมองอยู่ที่มุมของห้องน้ำ ตรงที่มีราวแขวนเสื้ออยู่ ความรู้สึกคล้ายๆว่าเรากำลังนั่งอยู่ หรือทำอะไรก็ตามแต่ ถ้ามีคนกำลังจ้องมองมาที่เรา เราจะรู้สึกเลยว่ามีคนมองเราอยู่ แล้วเราก็จะรีบหันไปมองทันที ตอนนั้นผมก็มีความรู้สึกที่กลัวขึ้นมาเล็กน้อย เลยรีบอาบน้ำให้เสร็จ สายตาก็ได้แต่มองตรงมุมห้องน้ำตรงนั้นตลอด พออาบน้ำเสร็จแล้ว ตอนที่กำลังจะเอื้อมมือไปหยิบเสื้อผ้ากับผ้าขนหนูตรงราวแขวนผ้า ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตรงมุมห้องน้ำ ผมก็ได้แต่มองๆกล้าๆกลัวๆรีบคว้าเสื้อผ้ามาทันที แล้วตอนที่กำลังจะคว้าผ้าขนหนูอยู่ จู่ๆราวแขวนผ้าก็ตกลงพื้นเสียงดังลั่น ผมก็ตกใจรีบเดินถอยหลังไปยืนตรงกลางห้องน้ำอย่างอัตโนมัติ เอาแต่ยืนนิ่งๆสักครู่หนึ่ง ความรู้สึกในตอนนั้นใจผมเสียหมดแล้ว สติเริ่มแตก ได้แต่มองตรงมุมห้องน้ำ แล้วผมก็หายใจเข้าลึกๆ และได้ปลอบใจตัวเองว่าคงคิดไปเองไม่มีอะไรหรอก แล้วผมก็เดินไปเก็บเสื้อผ้าที่ตกลงตรงพื้น รีบแต่งตัว เอาราวแขวนผ้าใส่กลับที่เดิม แล้วก็รีบย่ำเท้าไปเปิดประตูออกจากห้องน้ำในทันที ก่อนที่จะเปิดประตู ผมก็หันกลับไปมองที่มุมห้องน้ำตรงที่เดิม ความรู้สึกก่อนจะเปิดประตู ผมกลัวเอามากๆ กลัวจนไม่อยากจะอยู่ในห้องน้ำ อยากจะรีบเปิดประตูออกไปให้พ้นๆ พอผมออกมาจากห้องน้ำ ก็รู้สึกว่าโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนอยู่กันคนละโลก ตอนที่ออกมาจากห้องน้ำแล้ว อ้วนมันก็ถามเราว่า มีอะไรเหรอวะ กูได้ยินเสียงดังในห้องน้ำ ทำอะไรตกวะมึง ผมก็เลยตอบมันไปว่า ไม่มีอะไร แค่ทำราวแขวนเสื้อตกเฉยๆ ไปอาบน้ำได้แล้ว กูง่วงจะนอน ในขณะที่อ้วนมันอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ ผมก็มานอนเล่นบนเตียง คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ตอนที่กำลังจะเผลอหลับตา อยู่ๆก็เหลือบไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งในหน้าจอทีวี ซึ่งทีวีมันไม่ได้เปิดไว้อยู่ ก่อนอื่นผมขออธิบายลักษณะห้องของไอ้อ้วนมันก่อน ห้องมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทางเข้าประตูห้องจะอยู่ฝั่งขวา เดินเข้าไปจะมีเตียงติดกับผนังเลยอยู่ฝั่งซ้ายมือ และฝั่งตรงข้ามของเตียงนอน จะมีโต๊ะที่วางทีวีและมีทีวีตั้งไว้อยู่ ซึ่งหากไม่ได้เปิดทีวี จะเห็นเงาสะท้อนจากทีวี เห็นบริเวณเตียงนอนทั้งหมด และก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านซ้ายของโต๊ะทีวี ส่วนฝั่งขวาของโต๊ะทีวี ก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆเอาไว้สำหรับตั้งคอม ซึ่งอ้วนมันก็จะนั่งเล่นคอมอยู่ตรงนั้น ส่วนห้องน้ำจะอยู่ปลายเท้า และข้างๆห้องน้ำก็จะเป็นประตูทางด้านหลังของห้องพัก ซึ่งตอนที่ผมกำลังนอนเล่นอยู่บนเตียงนอน ผมนอนตะแคงฝั่งด้านนอก ซึ่งไม่ได้นอนติดกับผนังกำแพง ในขณะที่กำลังจะเผลอหลับตา ก็ได้เหลือบไปเห็นเงาบางอย่าง เป็นเงาสีดำๆอยู่ในจอทีวี ที่ไม่ได้เปิดเอาไว้อยู่ ลักษณะภาพที่เห็นในจอทีวีในตอนนั้น มันเหมือนมีคนนั่งพับเพียบอยู่ข้างหลังเรา ขณะที่เรานอนตะแคงอยู่ เห็นเป็นคนกำลังนั่งก้มหน้า ผมปิดบังใบหน้ายาวประมาณบ่า ร่างกายสู้ผอม และเอามือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าตัก ดูลักษณะไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นั่งอยู่ข้างหลังผม ตอนนั้นก็ไม่ได้ถึงขั้นตกใจอะไรมาก ได้แต่งงอยู่แบบนั้น ตาก็มัวแต่เพ่งมองเข้าไปในจอทีวี และก็ได้แต่งงว่าที่เห็นอยู่ในตอนนี้นั่นมันคืออะไรกันแน่ แล้วผมก็ใจดีสู้เสือ หันหลังกลับไปมองที่ผนังกำแพงในทันที แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไร เห็นเป็นกำแพงผนังสีขาวว่างเปล่า แล้วก็หันกลับมามองที่จอทีวีอีกครั้ง ปรากฏว่าก็ยังเห็นภาพเดิม ที่มีคนนั่งก้มหน้าอยู่เหมือนเดิม ในขณะที่เรากำลังสงสัยว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ อ้วนก็อาบน้ำเสร็จพอดี แล้วมันก็ให้ผมลุกไปเปิดทีวี เพราะว่าห้องมันเงียบเกินไป ในตอนนั้นก็ดึกมากแล้วด้วยประมาณเกือบตีสอง ผมก็ลุกจากเตียงขึ้นไปเปิดทีวี แล้วก็กลับมานอนบนเตียงโดยไม่ได้คิดอะไร แล้วอ้วนก็กลับไปนั่งเล่นเกมต่อ ผมเผลอหลับไปสักระยะหนึ่ง อยู่ๆผมก็สะดุ้งตื่นคิดในใจ อ้าว ไอ้อ้วนทำไมมันลงไปนอนข้างล่างวะ ทำไมมันไม่ขึ้นมานอนบนเตียงกับเรา ไฟก็ไม่ได้ปิด ทีวีก็ไม่ได้ปิด ผมก็เลยหยิบมือถือเพื่อที่จะดูนาฬิกา ตอนนั้นเวลาตีสี่กว่าๆ ผมก็เลยลุกจากเตียงเพื่อที่จะไปปิดทีวี ตอนที่ผมกำลังจะปิดทีวี ก็ได้นึกแต่สิ่งที่ผมได้เจอในตอนนั้น ว่าผมได้ผ่านเรื่องราวอะไรมา และผมก็ปิดทีวี พอปิดปุ๊บผมก็ยืนมองในจอทีวี ซึ่งเป็นสีดำ แล้วในใจก็คิดว่าจะเห็นแบบเดิมอีกไหม ปรากฏว่าผมก็ยังเห็นเหมือนเดิมอยู่ เงาที่เห็นก็ยังอยู่บนเตียงเหมือนเดิม หรือทีวีจะเสีย มีรอยร้าวอะไรหรือเปล่า แต่ทุกทีที่มานอนก็ไม่เห็นจะมีอะไร เงาสะท้อนก็เห็นแต่เตียงอย่างเดียวนี่หว่า หรือว่าเราไม่ทันได้สังเกต ผมก็คิดในทางที่ดีว่าคงจะไม่มีอะไร และก็เดินกลับไปนอนปิดไฟ เพราะในใจก็เริ่มกลัว รู้สึกวิววิวอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็ยังแย้งกับตัวเองว่าคิดมากไม่มีอะไรหรอก ส่วนไอ้อ้วนก็นอนหลับสนิทอยู่ตรงพื้น ตอนที่ผมนอนในใจผมก็สั่นมาก สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่อยากอยู่ในห้องนี้ กลัวมาก แต่ผมก็ไม่ยอมหลับตา มัวแต่มองเงาที่สะท้อนจากทีวีอยู่แบบนั้น อยู่ๆ ผมก็นึกถึงเพื่อนที่อาศัยอยู่กับไอ้อ้วน มันยังไม่เลิกกินเหล้ากันนี่หว่า งั้นผมจะวิ่งไปหามัน ซะยังดีกว่าอยู่ในห้องนี้ แล้วมาเห็นอะไรที่ไม่รู้อีกด้วย ผมเลยตั้งสตินับในใจ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รีบลุก วิ่งไปเปิดประตูข้างหลัง วิ่งไปข้างหน้า ไปข้างหอที่พวกเพื่อนไอ้อ้วนมันตั้งวงกินเหล้ากันอยู่ พอไปถึง เพื่อนไอ้อ้วนเห็นสีหน้าผมไม่ค่อยดี เลยถามว่า มีอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องทำหน้าตื่นแบบนั้นวะ ผมก็เข้ามานั่งที่เก้าอี้ แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร สะดุ้งตื่นเลยนอนไม่หลับ แล้วพวกมันก็กินเหล้ากันต่อ พอนั่งไปได้สักระยะหนึ่ง เราก็ง่วงนอน หาวตลอด จำได้ว่าตอนนั้นเวลาเกือบจะตีห้าแล้ว สักพักเราก็เผลอนั่งฟุบหลับไปแบบนั้น เพื่อนไอ้อ้วนคงเห็นว่าผมง่วงนอน เลยปลุกผมเพื่อที่จะให้ผมกลับไปนอนที่ห้องของไอ้อ้วน แต่ผมก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่นอนได้ไหม ขอนั่งอยู่แบบนี้แหละ ในตอนนั้นผมก็ไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟัง กลัวเพื่อนไม่เชื่อเลยไม่กล้าพูด เพื่อนของไอ้อ้วนมันก็คะยั้นคะยอบอกให้ผมไปนอนได้แล้ว มันคงรำคาญที่ผมมานั่งฟุบอยู่แบบนี้ในวงเล่า สักพักผมเดินกลับไปที่ห้องของไอ้อ้วน โดยมีเพื่อนของไอ้อ้วนเดินมาเป็นเพื่อน และพอส่งผมเสร็จ เพื่อนไอ้อ้วนก็เดินกลับไปกินเหล้าที่ข้างหอต่อ ส่วนผมก็เดินกลับมานอนที่เตียง อ้วนมันก็นอนอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม ตอนแรกผมพยายามที่จะฝืนใจตัวเอง ไม่ให้มองไปตรงจอทีวี แต่มันก็ห้ามไว้ไม่ไหว ก็เผลอมองไปจนได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าจอทีวีนั้น มันทำให้หัวใจเราตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะสิ่งที่ผมเห็นก่อนหน้านี้ในจอทีวี มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ในความรู้สึกตอนนั้นก็ได้แต่มองจ้องเข้าไปในจอทีวี สลับกับหลับตาอยู่แบบนั้น ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นจากเตียง กลัวว่าเงาร่างนั้นจะขยับมานั่งใกล้ๆหรือลุกขึ้นยืน เลยได้แต่นอนนิ่งๆ หัวใจก็เต้นแรงหายใจก็ไม่ทัน อยู่ได้สักระยะใหญ่ๆจนเกิดความรู้สึกโมโห ไม่ไหว ง่วงก็ง่วง คิดในใจ จะเจออะไรก็ช่าง ถ้ายังมาหลอกกูกูจะสาปแช่งให้เลย อยู่ๆไอ้อ้วนก็ลุกขึ้นมานอนบนเตียงกับผม ซึ่งอ้วนมันนอนข้างในติดกำแพง แล้วผมก็มองเข้าไปในจอทีวี ร่างนั้นก็ยังคงอยู่ ซึ่งเงานั้นอยู่ตรงที่อ้วนนอนพอดิบพอดีเลย ผมตะแคงหันหน้าออกมาทางจอทีวี ส่วนอ้วนนอนตะแคงหันเข้ากับกำแพง โดยวิญญาณตนนั้นอยู่ระหว่างเราสองคนที่นอนอยู่ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้สนใจอะไรแล้ว มันอยากทำอะไรก็ทำ จนสักพักผมเผลอหลับไป พอตอนเช้าแสงสว่างส่องทะลุผ่านผ้าม่านเข้ามา ทางหน้าต่างบานเกล็ดตรงหัวนอน ทำให้ผมตื่นนอน และหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนาฬิกา ตอนนั้นจำได้ว่าราวๆสิบโมงเช้า ผมก็ลุกไปอาบน้ำปกติ ลืมเรื่องเมื่อคืนไปสนิทเลย ว่าเกิดอะไรขึ้น พออาบน้ำเสร็จแต่งตัวก็เดินออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็ไปปลุกไอ้อ้วนให้ไปอาบน้ำ มันก็ลุกไปอาบน้ำ แต่ในขณะที่มันอาบน้ำ ผมก็มานอนเล่นบนเตียง และตาก็เหลือบไปมองที่จอทีวี ก็เลยนึกได้ว่าเมื่อคืนมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ผมนอนมองเข้าไปในจอทีวีที่มันไม่ได้เปิดไว้ ปรากฏว่าเงานั้นไม่มีอีกแล้ว เห็นแต่กำแพงสีขาวว่างเปล่า ผมเลยสงสัยว่านี่เราเจอผีจริงๆเหรอเนี่ย ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับผม ผมเลยตั้งสติเรียบเรียงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เลยสรุปได้ว่า อาจจะเป็นเสียงที่เราได้ยินตรงบริเวณโค้งนั้น ตอนที่กำลังเดินทางขับรถมาหอของไอ้อ้วน และอ้วนมันดันหลุดปากทักออกไป มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ ผมคิดเช่นนั้น และอ้วนก็เดินออกมาจากห้องน้ำ ผมก็เลยเล่าเรื่องให้อ้วนฟัง แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่าว่าเจอเงาปริศนาในจอทีวีที่ปิดอยู่ อ้วนมันก็บอกผม ซึ่งทำให้ผมตกใจเอามากๆ กูรู้อยู่แล้ว กูรู้ว่ามึงวิ่งออกไปจากห้อง กูยังไม่ได้นอน กูลืมตาขึ้นมาไม่ได้ กูคิดว่าจะตะโกนเรียกให้ช่วยซะหน่อย แต่กูก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเมื่อคืนกูโดนผีมันนั่งทับกูอยู่ ผมก็ตกใจบอกว่าเฮ้ย จริงเหรอวะ กูขอโทษ กูคิดว่ามึงหลับ แล้วผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้มันฟัง มันก็ได้แต่ตกใจ บวกกับโมโหที่ทำไมวิญญาณที่ตามพวกเรามา ต้องมาทำอะไรให้เราตกใจด้วย ต่างคนก็ต่างอยู่กันไป จะมายุ่งเกี่ยวอะไรกัน ไม่เคยไปทำอะไรให้ จากนั้นผมกับอ้วน และเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกัน ก็ได้ไปนั่งกินข้าวเที่ยงกันที่ร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็คุยกันถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ปรึกษากันว่าวิญญาณที่เห็นเมื่อคืน อาจจะติดตามพวกเรามา ตอนที่อ้วนมันหลุดปากไปเผลอทักเสียงปริศนาที่หัวโค้งเอาแน่ๆ ดังนั้นพวกเราเลยจะต้องหาวิธีไปส่งวิญญาณในที่ที่เขาอยู่ที่เดิมให้ได้ และในช่วงเวลาห้าโมงเย็น อ้วนก็จะต้องขับรถไปส่งเราที่บ้าน ผมก็เลยทักมันว่า เรียกวิญญาณให้ตามมาดิ ให้ขึ้นรถไปกับพวกเราเลย บอกวิญญาณตนนั้นว่าจะไปส่งที่เดิม ไม่ต้องตามมาด้วยนะ อ้วนมันก็บอกว่า เออ กูรู้แล้ว แล้วมันก็เงียบไปสักครู่หนึ่ง ผมกับอ้วนก็เดินไปเอารถที่ลานจอดรถ อ้วนเป็นคนขับรถ ส่วนผมนั่งไปข้างๆเหมือนเดิม และอ้วนก็พูดขึ้นว่า กูบอกให้ผีตามมากับพวกเราแล้วนะ แล้วกูก็บอกว่าจะไปส่งที่เดิม ถ้าส่งที่เดิมแล้วก็ไม่ต้องตามกันมาอีก ถ้าตามมาอีกจะแช่งไม่ให้ได้ผุดได้เกิดกันเลย ขอแหละ ต่างคนต่างอยู่กันเถอะนะ เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ พอผมได้ยินดังนั้น ผมก็ไม่ได้พูดอะไร เลยชวนคุยเรื่องอื่นต่างๆนานาเฮฮากันไปตามประสา จนกระทั่งไปถึงทางโค้งที่เดิม ที่ผมกับอ้วนได้ยินเสียงปริศนานั่น อยู่ๆไอ้อ้วนมันก็เงียบไป เราก็นึกแล้วแหละ ว่ามันคงบอกให้วิญญาณลงจากรถ แล้วให้อยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ พออ้วนขับรถมาถึงหน้าบ้านผม ผมก็บอกกับอ้วนว่าขับรถกลับดีๆเว้ย แล้วมันก็ขับรถกลับ ส่วนผมก็รีบวิ่งไปหาแม่ และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ผมฟัง ถึงมารู้ว่าโค้งนั้นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย ส่วนมากจะไม่รอดกันสักราย แม่บอกว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นเป็นช่วงตอนเย็น เด็กนักเรียนเลิกเรียนกำลังจะกลับบ้าน มีน้องคนหนึ่งอยู่ชั้นม ห้า กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ฝั่งเลนซ้าย เพื่อที่จะขับรถกลับบ้านด้วยความเร็ว ก่อนที่ใกล้จะไปถึงทางโค้ง ซึ่งมุมทางโค้งเป็นกำแพงสูงกั้นไว้อยู่ จู่ๆก็มีเพื่อนขับรถมอเตอร์ไซค์มาตีคู่อยู่ฝั่งขวา ชวนคุยเล่นกันตามประสาเด็กนักเรียน น้องคนนั้นก็หันมายิ้มให้ แล้วก็หันกลับมา ขับรถชนกำแพงตายคาที่อยู่ตรงนั้น แม่ยังได้บอกอีกว่าทางโค้งนี้คงเป็นเหมือนจะต้องมีตัวตายตัวแทนอยู่เสมอ และแม่ยังได้พูดถึงเรื่องที่อ้วนไปหลุดปากเอ่ยทักเสียงปริศนานั้นว่า ในสมัยก่อนตอนแม่เยาว์วัย พวกที่ชอบเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ หากเป็นวันพระจะมีการปล่อยของเพื่อไม่ให้ของเข้าตัว ให้ไปตกที่บ้านของชาวบ้าน เวลามีเสียงดังจากหลังคา หรือดังรอบๆบริเวณบ้าน หากคนในบ้านทัก ของที่หมอไสยศาสตร์มนต์ดำปล่อยนั้น จะเข้าไปในบ้านได้ และจะเข้าตัวของเจ้าของบ้าน หรือคนในบ้าน ดังนั้น ในยามค่ำคืน หากได้ยินเสียงอะไรดัง เขาจะไม่ให้คนในบ้านทักเป็นอันขาด เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายนั้น ย่ามกรายเข้ามาในบ้านได้ แม่ผมก็บอกว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าให้ผมไปทำบุญตักบาตรที่หน้าบ้าน เพราะที่หน้าบ้านของผมจะมีพระมาบิณฑบาตทุกเช้า เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้วิญญาณที่ผมได้เจอเมื่อคืน ให้ไปรับผลบุญและไปสู่ในภพภูมิที่ดี เช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็ตื่นมาทำบุญให้กับวิญญาณร่างนั้นให้ไปสู่สุคติ หลังจากนั้นผมกับไอ้อ้วนก็ไม่เคยเจอวิญญาณปริศนาตนนั้นอีกเลย ผ่านพ้นกันไปกับอีกหนึ่งประสบการณ์ความสยองที่เกิดขึ้นกับสองเพื่อนซี้ สิ่งใดๆที่คนโบราณหรือคนรุ่นเก่าๆได้กล่าวตักเตือนเอาไว้ เราเองซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบัน แต่ก็ต้องรับฟังและนำมาปฏิบัติเอาไว้บ้าง เพื่อนำมาปรับใช้ให้เข้ากับวิถีชีวิตในปัจจุบันของเรานั่นเอง ฝากติดตามกด like กด subscribe ให้กับช่อง BLACK ROOM ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ